ในปี 2026 รถหุ้มเกราะล้อยางรุ่น RG31 Nyala แบบ 6x6 ได้กลายเป็นหนึ่งในกำลังหลักของกองทัพไทยที่ใช้ในการปฏิบัติการรักษาความมั่นคง โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทย ด้วยความสามารถในการป้องกันแรงระเบิด การบรรทุกกำลังพล และความคล่องตัวในการเคลื่อนที่ รถหุ้มเกราะรุ่นนี้จึงเป็นที่จับตามองอย่างมาก RG31 Nyala เป็นรถหุ้มเกราะล้อยางจากแอฟริกาใต้ ที่ออกแบบมาเพื่อต้านทานแรงระเบิดจากทุ่นระเบิดและอาวุธเบา ตัวถังของรถเป็นแบบ monocoque V-hull หรือรูปตัว V ซึ่งช่วยกระจายแรงระเบิดไปด้านข้าง ลดโอกาสที่ลูกเรือภายในจะได้รับอันตราย นี่คือหนึ่งในจุดเด่นสำคัญที่ทำให้รถรุ่นนี้ถูกเลือกโดยหลายประเทศทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยด้วย เวอร์ชัน 6x6 ที่ใช้งานในประเทศไทยได้รับการปรับแต่งให้เหมาะสมกับภูมิประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเคลื่อนที่ในพื้นที่ลาดชัน ลาดเอียงและพื้นผิวที่ไม่แน่นอน เช่นในพื้นที่ป่าหรือเขตเมืองที่มีอาคารหนาแน่น RG31 Nyala รุ่น 6x6 มีความยาวประมาณ 7.5 เมตร น้ำหนักราว 17 ตัน สามารถบรรทุกกำลังพลได้สูงสุดถึง 10-12 นายขึ้นอยู่กับการติดตั้งอุปกรณ์เสริมต่างๆ เครื่องยนต์ดีเซลที่ทรงพลังสามารถให้ความเร็วสูงสุดถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และระยะปฏิบัติการไกลถึง 900 กิโลเมตร ซึ่งเหมาะสมกับการลาดตระเวนระยะไกล อาวุธประจำรถรุ่นที่กองทัพไทยใช้งานมักติดตั้งป้อมปืนอัตโนมัติขนาด 12.7 มิลลิเมตรพร้อมระบบควบคุมจากภายในตัวรถทำให้ทหารไม่ต้องโผล่ศีรษะขึ้นมาในขณะยิง ซึ่งช่วยเพิ่มความปลอดภัยในพื้นที่เสี่ยง รวมถึงสามารถติดตั้งระบบกล้องอินฟราเรดและกล้องกลางคืนสำหรับการปฏิบัติการเวลากลางคืนได้ด้วย ในส่วนขององค์การป้องกัน RG31 Nyala มีเกราะระดับ STANAG 4569 ระดับ 3-4 ซึ่งสามารถต้านกระสุนขนาด 7.62 มิลลิเมตร และแรงระเบิดจากทุ่นระเบิดที่มีน้ำหนักถึง 8 กิโลกรัมใต้ท้องรถจุดเด่นอีกจุดคือการที่รถสามารถวิ่งต่อได้ แม้ล้อจะถูกยิงเสียหายจากกระสุนปืนหรือระเบิด เพราะใช้ระบบล้อแบบรันแฟลต รถรุ่นนี้ถูกใช้ในหลายภารกิจเช่นการลาดตระเวนในเขตพื้นที่ความขัดแย้ง การคุ้มกันขบวนรถการลำเลียงกำลังพลและการป้องกันพื้นที่ยุทธศาสตร์ ในประเทศไทย RG31 Nyala ถูกใช้โดยทั้งกองทัพบกและหน่วยพิเศษ เช่นหน่วยเฉพาะกิจตามจังหวัดชายแดนภาคใต้ นอกจากความสามารถในการรบ RG31 Nyala ยังมีความสะดวกสบายภายในตัวรถพื้นที่ในห้องโดยสารกว้างขวางมีระบบปรับอากาศกล้องมองรอบคันและเบาะนิรภัยเพื่อป้องกันแรงกระแทกจากแรงระเบิด ทั้งยังสามารถดัดแปลงให้ใช้ในภารกิจพิเศษ เช่นรถพยาบาลหุ้มเกราะหรือรถสื่อสารได้อีกด้วย ราคาของ RG31 Nyala แบบ 6x6 1 คันนั้นโดยประมาณอยู่ที่ 25-35 ล้านบาทขึ้นอยู่กับการติดตั้งอุปกรณ์และอาวุธ ระบบควบคุมหรือระบบสื่อสารภายในตัวรถถึงแม้ว่าจะมีราคาค่อนข้างสูงแต่เมื่อเทียบกับความสามารถในการป้องกันชีวิตของทหารในพื้นที่เสี่ยง ราคานี้ถือว่าสมเหตุสมผลอย่างยิ่ง อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ RG31 Nyala ได้รับความนิยมคือการบำรุงรักษาที่ค่อนข้างง่าย ชิ้นส่วนที่สามารถหาได้ในท้องตลาด และมีคู่มือฝึกอบรมการใช้งานที่เป็นมาตรฐานสากล นอกจากนี้ยังสามารถนำเข้ามาประกอบภายในประเทศหรือร่วมมือในการถ่ายทอดเทคโนโลยีได้ด้วย ซึ่งเป็นประโยชน์ต่ออุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยในระยะยาว ในปี 2026 กองทัพไทยได้ทยอยจัดซื้อรถรุ่นนี้เพิ่มเติมเพื่อสนับสนุนปฏิบัติการที่ต้องการความรวดเร็วและความปลอดภัยสูง ยิ่งในบริบทที่ภัยคุกคามด้านความมั่นคงยังคงมีอยู่ต่อเนื่อง รถแบบ RG31 Nyala จึงกลายเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยลดความสูญเสียของกำลังพล และเพิ่มขีดความสามารถในการตอบโต้ภัยคุกคามแบบฉับพลัน การเลือกใช้ RG31 Nyala เป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์ของกองทัพไทยที่มุ่งเน้นความทันสมัยและการปกป้องชีวิตของเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงาน การที่รถคันนี้สามารถตอบสนองทั้งด้านการรบ ความทนทานและความคล่องตัวได้อย่างครบถ้วน จึงไม่แปลกที่ในปี 2026 เราจะเห็น RG31 Nyala ประจำการอยู่ทั่วทุกภาคส่วนของประเทศ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง สำหรับอนาคต RG31 Nyala อาจได้รับการอัปเกรดด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยยิ่งขึ้น เช่นระบบ AI วิเคราะห์สถานการณ์ระบบโดรนตรวจการ หรือระบบการควบคุมจากระยะไกลเพื่อรองรับยุทธวิธีของกองทัพในยุคดิจิทัล ไม่เพียงแต่ในประเทศไทย RG31 ยังถูกใช้งานโดยกองทัพในหลายประเทศ เช่นสหรัฐอเมริกา แคนาดา และประเทศในกลุ่ม NATO ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความน่าเชื่อถือและความสามารถของรถหุ้มเกราะล้อยางรุ่นนี้อย่างชัดเจน สุดท้ายนี้ RG31 Nyala 6x6 ไม่ใช่แค่ยานพาหนะทางทหารธรรมดา แต่เป็นเกราะป้องกันชีวิตทหารไทยที่ทำหน้าที่แนวหน้าในการรักษาความสงบเรียบร้อย และเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าในยุทโธปกรณ์ของกองทัพไทย